สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่คุณชิดนะครับ คุณนั่ง249ท่านผู้ชมดูแต้มเขาซะก่อน 1,900 ผมเจอแต่แต้มเยอะๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ต้องตั้งใจเล่นนะครับคุณชิด มาม้ามังกรปะทะม้าเทียมไปครับผม ไปน้องขุนหนีไปทางนั้นใช่ไหมมาเดี๋ยวเตรียมก่อนครับตัวแยงของเราตัวแยงไปเร็วเม็ดไป ไปครับขุนหนี ทำอะไร ไปก่อนครับตัวที่หนึ่ง ทำอะไร ตัวที่สอง เฮ้ยเรือมาว่ะ ตัวที่สาม เดี๋ยวเราจะทำการถังพงกระลอกนะท่านผู้ชม รอให้เขาทิ่มใส่ม้าไม่ทิ่มด้วยแม่งกินเลยเว้ย กินดีครับ เฮ้ยผมเดินพลาดว่ะผมโดนแยงเลย ไม่เป็นไรครับ นี่ไปไกลเลยครับ เดี๋ยวเรือเขาจะลงมาตูมตามแล้วท่านผู้ชม ผมจัดการทิมตัวนี้ไปก่อนดีกว่า กินครับผม เอาอะไรกินดี เอาตัวนี้กินแล้วกันเขาน่าจะทิมใส่ผมผมเดานะ โอเคทิมใส่ผมว่ะ ไป ป้องกันโดนลุกก่อนครับถอนม้าไป ตานั้นไปเร็ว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  เร็ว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  เฮ้ยเขาจะมาม้วนเราก็มาตบม้าเราแล้วว่ะ ผมกินไปก่อนแล้วกัน เข้าโคนกินนะครับ ดันขึ้นไป ผมจะโดนแยงมาแล้ว นั่นไง เร็ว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  โดนแล้วโดนแล้ว มาผมโดนแล้ว เอาโคนมาปิด อย่ามารบกวนการกระทำของเรา เฮ้ยม้ามาว่ะ ม้ามาทำไม เขาจะมากินสองแล้ววะท่านผู้ชม ผมชิงกินตัวนี้ไปก่อนดีกว่า หมามากันใหญ่เลยเว้ยโอ้โหมากันเพียบ ได้ไหมวะตายเลยนะน่ะท่านผู้ชม มาเขาโดดรูนี้ดูนั้นดูนู้น สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วโดนลุกซ้ำถอยไม่ได้โดนลุกแพ้เลยว่ะ เฮ้ยแพ้เลยนะเนี่ย ผมยอมเสียเรือไปดีกว่า ยอมเสียเรือไปครับ แล้วก็ปล่อย กิน ม้วนหนีครับผม ทำอะไรวะ อ๋อ จะมาลุกต่อบน ถอยครับผม ถอยครับผม ทำอะไรวะ ดันขึ้นไป เฮ้ย เรือผม เอ้ย ม้าผมขาดนี่หว่า ม้าผมขาด ม้าผมขาด เขาเอาไอ้ตัวนั้นกินม้าผมได้นะ ทำอะไรวะ ตอนนั้น ตอนนี้กินม้าเราเหรอ ลุกไปก่อนแล้วกัน กินลุกเข้าไป ดันขึ้นไปครับ โอเค ไปแล้ว ตีอีกฝั่งหนึ่ง เอ้า แพ้ว่ะ คุณชิด ขออีกรอบครับ ขออีกรอบนะครับ ท่านผู้ชมดูครับ แต้ม 1099 1933 เล่นกันมา ไปครับผม ไปครับผม ไป ดัน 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 ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ทำไร น้องขุนไม่หนีเหรอ น้องขุนไม่หนีเหรอ น้องขุน ให้ขุนหนีไปละ ขุนหนี จอหน้าขุน ดันขึ้นไปครับ เฮ้ย เรือมาอย่างเร็ว เรือมาทำไม เรือมาอย่างไวครับ กินไปก่อนแล้วกัน กินตัดไปก่อน ดันยันไว้เลยครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป เฮ้ย จะซ้อนเรือว่ะ เฮ้ย กระเถิบหน่อยดีกว่า เขาจะซ้อนเรือ เขาจะซ้อนเรือแล้ว กระเถิบหน่อย กระเถิบ ทำอะไร มาทำไม มาก็ต่อนะครับ ดันตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยดันตัวนี้ก่อนดีกว่า โอเค กินไปเลย ตัวนั้นนะครับไปครับโคนประจันบอล กินว่าว กินครับผมไป เอาละพงกระลอกเปิดแล้วเว้ย กินดิครับรออะไร ไม่ต้องคิดเลยโดดมากินเลย มาจุ่งบุจุ่งบุ ดันขึ้นไปครับ น้องขุน ทำอะไร ทำอะไรของพี่ ถ้าผมกินเนี่ยเขาจะกล้ากินไหมเนี่ย ไปผมดันตัวนี้กันดีกว่า กินครับผม กินเบียร์ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเขาทำอะไรวะอ๋อเขาจะกินเม็ด แป๊บนะท่านผู้ชม แลกเลยดีไหม เขาจะกินเม็ดผม ปะให้เขากินเม็ดไป กินมาเหรอ กินลุกไปก่อนแล้วกัน ดูว่าคุณเขาจะหิวไหมถ้าคุณเขาหิวมีสิทธิ์แพ้ได้นะท่านผู้ชม ผมลุกตัวนี้ แต่ดูว่าคุณเขาจะหิวป่ะ เฮ้ยคุณเขาไม่หิวว่ะ แล้วคุณเขาไม่หิวนั้นก็ผมลุกตานี้ครับ ผมลุกตานี้ ไปแล้วอีกหนึ่งดอกเล็กหนึ่งลำลุกทีหนึ่งม่องแล้วเว้ย <laughs> คุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ตายแน่ๆตายแน่ๆ ตายแน่ๆ ยืดชีวิต ทำไงดี หนีไปไกลๆเลยแล้วกัน เอาเลย อยากทำอะไรทำเลย หนีแล้ว ลูกทีพังแล้ว ทำไง ทำไง ต่อเรือเหรอ ไม่ทันแล้วนะครับ เราลุกได้2ทางนะท่านผู้ชม ก็คือเอาเรือสอดไส้มา กับอีกอันนึงคือเอาเรือชิดกระดานเลย เพราะว่าม้ามันผูกอยู่นะครับ ลุกได้2ทาง ตัวเดียวเขาจะป้องกันไง แม่ง น่าจะป้องกันไม่ทันหรอกมั้ง โอเค ผมลุกตานี้เลยครับผม ตูม ตาย โอ้โห บุกเยอะด้วย รอไหมครับ คุณชิด